พามาดูวิธีการ ตรวจฉี่ของ เมืองนครปฐม ส่องหน้าหาอะไรครับเนี่ยส่องหน้าหาอะไรครับ
พี่ส่องกล้องหาผมทำไมครับ
ผมเดินมาพี่ส่องผมก่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ อะ
มาไหมครับ
ทำอะไรกันเนี่ย ตรวจฉี่แล้วครับ โอ้พัฒนามาก ตรวจฉี่ที่มืดมืดสภ.เมืองนครปฐม สุดยอดมากครับ นิสัยเนี่ยเขาเรียกว่านิสัย เขาเรียกว่านิสัยเอาไฟฉายส่องหน้านี่เขาเรียกว่านิสัย นี่ครับ เอ๊ดูชัดๆหน่อยชื่ออะไรครับ จิรวัตรอ่า คนนี้นะครับเนี่ยจิรวัตรนะนี่จิรวัตรนะ อันนี้ชื่ออะไรน้องเล็กน้องเล็กสองสองชื่อนี่ชื่ออะไร
สองหน้าไหมครับ
ชื่อเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดูให้พี่ดูให้
พี่จะบังพี่
เชิญออกไปเชิญออกไป
ชื่ออะไรอัตพรอัตพร
เชิญออก
อันนี้ชื่ออัตพร อ่าเมื่อกี้จิรวัตร